สวัสดีค่ะ พบกับมาลอนนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า อันนี้เป็นเครื่องดื่มวิทยาศาสตร์อีกแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่เลย เรามาแกะกันดีกว่า กลิ่นพลาสติก อันนี้ไม่มีกลิ่นอะไรเลย โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ หลอดดูดสารเนาะ ไม่รู้ <laughs> แล้วก็จะเป็น ผงหลากสีสันไม่ใช่ <laughs> ก็จะเป็น เหมือนบิ๊กเกอร์อ่ะ เป็นบิ๊กเกอร์นะคะ อู้น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นพลาสติก โอ้ย น่ารัก น่ารัก น่ารักมากๆเลยนะคะ อันเท่าฝ่ามือ อ้าว เดี๋ยวเราต้องเตรียมน้ำด้วย เพิ่งเอาน้ำออกไปเมื่อวาน เดี๋ยวไปเตรียมน้ำแล้วก็ช้อนด้วยดีกว่านะคะ ก็คือเทน้ำไป ก่อน 45 ก่อน โอ๊ย น้ำจะหมด น้ำจะหมดแล้ว มี 45 ก็เทใส่แก้วเล็กๆ เราใช้เป็นอันนี้ เราใช้เป็นแก้วชินจังนะคะ นิดนึง ก็ใส่ผงสีชมพูใช่ไหมอ่ะ ผง A นะคะ เขาเรียกว่าผง A แห่มาจิก สตรอเบอรี่ เราใส่น้ำน้อยไปไหมเนี่ย ไม่น้อยหรอก ดูขี้เกียจไปเอาช้อน ใช่ เราใส่น้ำน้อยไป มันเป็น ทำไมมันจับตัวเป็นก้อนอะ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอ ก็ใส่ไปอีก50เดี๋ยวไปเอาน้ำเพิ่ม วันนี้เราจะใส่50เอ้ยไม่ใช่ วันนี้เราจะใส่น้ำเย็น อ้าว ทำไมอยู่ๆก็60อ๋อ เข้าใจละ โอเค มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำนะคะไปอีก ถึง100เลย ปุ๊ดปุ๊ด อะไรคือปุ๊ดปุ๊ด โอเค ก็ใส่ผงสีฟ้า อันนี้กลิ่นเหมือนบลูเบอร์รี่อยู่ ดูดิ มันคงไม่ฟูนะ ฟูนี่คือตาย อร่อย เหมือนน้ำตาลเลย ชื่อกา โอ้ ทำไมมันถึงเป็นสีแบบนี้ มันคือสารอะไรเนี่ย เปรี้ยว นี่เราก็ดูดมาแบบนี้นะ เราจะหยด นี่เห็นเม็ดชมพูชมพูไหมอะ เนี่ยมันจะเป็นเม็ดชมพูชมพูนะคะ เหมือนดินวิทยาศาสตร์อะ มันเม็ดชมพูใสๆ มันสวยนะ เทใส่ลงไป เราจะลองเท ไม่เห็นมีอะไรเลย อร่อยอ่ะ เหมือนเม็ดชามุกเลย อันเนี้ยเป็นเม็ดชามุกเวลาไปใส่กับน้ำเนี้ยมันจะ เวลาเราเอาลิ้นไปกัดโดนนะคะ มันก็จะแตกอย่างนี้ คือมาร้อนไม่ชอบ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ อ้อเดี๋ยว กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย อ้อเดี๋ยว เรายังไม่บ๊ายบายดิ ก็จะบอกว่าถ้าถึง 30 ซับเมื่อไหร่นะคะ ก็จะมาจัดกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ว่าจะลองให้ทุกคนเม้นต์มาดูก่อน ว่าอยากให้มาลอนแจกอะไร ขนมญี่ปุ่นสกุชชี่ อะไร แต่ว่าถ้าไม่มีใคร ถ้าถึง 30 แล้วยังไม่มีใครมาเม้นต์เดี๋ยวมาลอนก็ เอากิจกรรมเล็กๆไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ Macaron channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย